จุกจุกจุกนี่ สวัสดีครับ เรากลับมาอีกแล้วกับรายการ Hubber Review วันนี้เราไม่ได้มาเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรืออะไรก็ตาม แต่เรามาเป็นหูฟังกับตัวนี้ขออ่านแป๊บ BEYERDYNAMIC MMX 150 Studio Class USB Gaming Headset นี่ เรามาดูสินค้าตัวจริงดีกว่า เป็นไง ปิ้ง โหดูแบบว่า อันนี้เอาถอดออกมาก่อนดีกว่า อ่ะ ถอดสายออกมาก่อน ดูแบบ สินค้าดูพรีเมียมสุดๆ วัสดุดูแบบนุ่มนิ่ม แบบใส่แล้วสบายหู ยืดได้หรือเปล่า ยืดได้ ยืดได้สำหรับคนหัวโต นี่ยืดได้ ยืดได้ หดได้ด้วยสำหรับคนหัวเล็ก เฮ้ย หดดิ หด หด หดได้ เป็นไง อันนี้เป็นหูฟังระดับเขาเรียกว่าอะไรเดียระดับ High Class เลยนะ แบบว่าระดับเกรดสูงเลยไว้สำหรับเล่นเกมนะ มีโหมดปรับให้ด้วยนะ เนี่ย มีปรับโหมดได้ด้วย ตรงลูกกลิ้งสีส้มๆจะเขียนว่าโหมด ตัวนี้ไม่อยากพูดอะไรมาก test เสียงเลยดีกว่า อันนี้คือแบบว่า first impression เลยนะ แบบว่าครั้งแรกเลยที่ได้ใช้ ใช่รูนี้ไหมเนี่ย ใช่แหละ เสียบเข้าไป ซึบซับข้างไหน โอเค โอ้โห พอดีเป๊ะ นุ่มนิ่มสุดๆ วัสดุก็ ยอดดีเยี่ยม เรามาเลยครับกับเพลง Pink Venom มาใหม่เลยวันนี้ เฮ้ย เปิดดิ เฮ้ย เปิดดิ เอ้ย แค่เสียงโฆษณาก็กระหึ่มแล้วอะ เสียงเพลงจะขนาดไหน เสียงดีดอะไรนะ MV ที่เขาดีดอะไรดีดขิมมาดีดขิม <laughs> ดีดขิมก็มา เสียงมาเต็ม จริงๆก็ลองไปฟังมาบ้างแล้วแหละ แต่นี้แบบว่าทำลองฟังแบบคร่าวๆดูบ้าง คือด้วยเนื้อเสียงของตัวเนี้ยมันจะแบบว่าจะมีความเขาเรียกว่าอะไร มีความแหลมสูง แต่มันปรับได้นะ โหมดมันสามารถปรับได้ คือมันแล้วแต่คนชอบ ผมว่าถ้าเสียงในโทนแหลมสูงอะเอาไปเล่นเกมอะคือเจ๋งเลย แต่สำหรับคนที่เอาไว้ดูหนังมันก็ต้องลองปรับหลายๆโหมดดูนะ อันนี้ผมยังเล่นไม่ครบทุกโหมด ก็แบบว่าเล่นแบบคร่าวๆ แล้วก็มารีวิวแบบว่าเร็วๆ คือตัวนี้ไม่ได้มีแค่หูฟังนะ เขามี ไมค์มาด้วย test ไมค์เลยไหม เอาเลยนะ test อย่างนี้เลยนะไมค์อะ เอาใหม่ เขาบอกว่าเสียงไม่เข้าเมื่อกี้ งั้นเราไม่ test ไมค์แล้วกันทิ้งไป อ่ะ เราไม่พูดถึงเรื่องไมค์ เรามาบอกสิ่งที่เขาให้เพิ่มเติมมา ซึ่งก็คือสาย USB เป็น Type C นะครับ เขามี 2 สายนะ เป็นหัวแจ็คแล้วก็หัว Type C มีมาให้ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทสำหรับคนที่หาหูฟังแบบว่าเบื่อหูฟังตลาดแล้วอะอยากแบบว่าลองรสชาติใหม่ๆเสียงใหม่ๆบ้างผมก็แนะนำเลยนะสำหรับตัวนี้ แต่สำหรับตัวผมเองผมยังคิดว่าราคายังค่อนข้างสูงอยู่ ถ้าเอาไปเล่นเกมนะ คือมันก็ทำได้ดีไหมมันก็ทำได้ดีแหละ แต่แบบว่าแบรนด์อื่นเขาอาจจะถูกกว่านี้ แล้วก็ทำได้ดีแบบว่าในระดับเท่าๆกัน อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนรสชาติอย่างที่บอกอยากจะแบบว่าลองอะไรใหม่ๆ ไม่อยากมีหูฟังในตลาดที่ใครมันก็มีมองไปทางไหนก็เจอ ก็แนะนำตัวนี้เลยเจ้า BEYERDYNAMIC MMX 150 หรือ 150 นั่นเอง นี่ก็รีวิวแบบเร็วๆเลยนะ คือมันก็ค่อนข้างจะมองกันยากเนอะถ้าจะมาแบบว่ารีวิวหูฟังอะไรกันอย่างนี้ ต้องไปลองกันเอง ลองไปหาดูที่ช็อปหรือไปลองที่ Pezlato ได้ว่าเขาขายตัวนี้อยู่ ก็ต้องไปลอง test ดูว่าตัวเองชอบหรือเปล่าสำหรับวันนี้รายการ Hubber Review มาไวไปไวไม่เกิน 3 นาทีจบแล้ว เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้ บ๊ายบาย สำหรับใครที่กำลังมองหา gaming gear เทพๆ สามารถดูได้ที่ pezlato.com นะจ๊ะ